ยอดขายปี 2026 จะพุ่งขึ้นด้วย Sales Strategy Plan เราจะต้องทำ SWOT and TOW เพื่อให้ได้กลยุทธ์ที่สำคัญครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน คือกลยุทธ์เชิงรุก กลยุทธ์เชิงรับ กลยุทธ์เชิงแก้ไข และสุดท้ายกลยุทธ์เชิงป้องกัน มีกุญแจที่สำคัญ 4 ประการด้วยกันที่จะช่วยทำให้กลยุทธ์ของเราที่จะไปถึงปี 2026 ยอดขายพุ่งได้จริง 1 ในเรื่องของคน คนจะต้องดูว่าโครงสร้างในยุคปัจจุบันต้องให้เหมาะสมกับสถานการณ์ กุญแจที่ 2 ก็คือ ลูกค้า ลูกค้าแบ่งเป็นลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าเราควรจะต้องมีการบริหารจัดการอย่างไรทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้กลับมา retention หรือมีการซื้อซ้ำมีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีหรือ AI 2 ในกลุ่มที่เป็นลูกค้าใหม่ เราจะต้องมีแผนว่าเราจะต้องทำการตลาดอย่างไร เพื่อให้ได้ new customer หรือลูกค้าใหม่มาเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง กุญแจดอกที่ 3 ก็คือการทำการตลาดแบบ 360 องศา ที่เน้นเรื่องของค่าใช้จ่ายสื่อโฆษณาให้น้อยลง แต่เพิ่มประสิทธิภาพในด้านการตลาดให้เข้าถึงลูกค้าให้มากขึ้น สุดท้ายกุญแจดอกที่ 4 เพิ่มหรือขยายช่องทางการขายใหม่ๆ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย ซึ่งจะสร้างโอกาสทำให้เกิดลูกค้าใหม่ให้กับเรา